ชาร์จไปหลายทีแล้ว แต่ไม่รู้ทำไมไม่ไม่โดนอ่ะเอ้ยหรือเบ็ดง้างวะ เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูอีกที อ๋อครับลุงเอาวางไว้ก่อน นี่ยังไง
อยู่แล้วครับตอนนี้ครับ อยู่แล้วครับ ปลาบ้างครับปลาบ้าง
เอาทางเดียวดีกว่า
อยู่แล้วครับ เฮ้ย
เฮ้ยมีการตามมาอีกเป็นไงอ่ะ
อยู่ครับ
นี่นะครับ บ่อพระไพนะครับ หน้าดิน เหยื่อหน้าดินกินทุกตัว
ยอดครับ
เฮ้ยไอเหมาหรือไปยก ปลาสับรถมากินนี่ป่ะล่ะ
เออ กินงี้ก็ได้
ไอเดี๋ยวนี้เอานี่เดี๋ยวปลาไปใส่ด้วยดิ
บ่อป้าไพนะครับ อยู่ในซอยสอง
เดี๋ยวครับอย่าพึ่ง
อยู่ในซอยสองอยู่ในซอยสองวัดแหลมนะครับ เอ้ย ซอยสองอำเภอนะครับ
คนแถวนี้ปะเนี่ย คนที่ไหนเนี่ย
นี่ครับ
ไซส์ไซส์โลขึ้นนะครับ
ไซส์กำลังกินนะครับไซส์นี้